หาให้หาให้เขาสิ
งาน เพราะว่าตอนเนี้ยอายุสามสิบเท่าไหร่สามหกเนาะ
สามห้าสามหกเออ
สามหกมันมา
อีกสี่ปี
แล้วที่เนี่ยหาได้หาแต่งงานปุ๊บลูกอ่ะแมันมาขวบหนึ่งเออ
กว่าชิงใหญ่เนาะ
ที่เนี่ยบวกไปยี่สิบ
ไอ้กรุณาอย่า
ฟังไว้
ปีสาม
แช่ครับ
ฟังไว้พวกผมมีลูก <laughs> สามคนนี่
ตักแล้วก็ยกหนีอย่ามาเครื่อง
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเธอต้องหาให้เขา
เว้ย
เป็นบ่ล่ะ
เป็นหลักฐานไว้
แนะนำให้เขาก็ดันเข้าไปว่าเป็นเด้
นึกว่าสาวชัยภูมิสาวทั้งพนมไพร
อยากกินช้อนเออกินเนี่ยก็กินเพราะใดว่าถ้วยมันน้อย ต้องเลยกินช้อนชิ้นนี้น้อย
<laughs>
มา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  ขอบคุณดีแยกไง
จำปากินคำใหญ่ใหญ่
มันแค่นี้สิ ว่าบ่
แค่นี้มันเย็นยังสิ
เออ
ข้าวผัดอันแรก
เขาแยกกัน
เอากิน
น้องว่าบ่เนาะ
ยังสิได้
สิกินสิ
มันมันน่าจะเป็นข้าวผัดอันแรกน้องว่าบ่เนาะแซ่บก็ข้าวผัดที่ไทยเนาะ
องอาจก็กินคำใหญ่
อืม ให้แดกยังกระแดกอย่าพูดมาก
<laughs> บ่ตามรักไหม
ขาหมูเยอรมันครับ
เออ
ใส่ซ่องสามร้อยเฮ้ยปิดกล้องไว้ก่อนเว้ย
พ่อแม่หมายถึงตามรักงานเนี่ยมันน่าจะเขาเขาพัดมาเรา ได้มาพบเออ
อ้าว
ซ้อมมาดีกับเลยถามว่าซ้อมยา
เออจะเสียง
กินเขาชอบกินกัน
โอ้ยเสียงร้องของมัน
เขาอยากกินไง
ไปต้องไปโชว์ไหมไหม
เสียงเพลง
ตัวจริงตัวจริง
เสียงเพลงของมัน
ไปห้องใช่ไหม
ชอบกินเห็ด
มันกินหมูนะเขาว่ากินเขาเริ่มความอ้วน กินมันแหละเพราะเดี๋ยว
โอ้ยแซ่บๆเลยเนี่ย